สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูเครปสุดพิเศษมาฝากกันค่ะสำหรับเมนูเครปที่แนนจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูเครปแฮมไข่ดาวค่ะ แต่เราจะทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเครปแฮมไข่ดาวกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แฮมค่ะ จะใช้เป็นแฮมหมูหรือแฮมไก่ก็ได้ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่แบ่งไว้เป็น2ส่วนนะคะ จะมีส่วนที่ใช้ผสมแป้งกับที่ทำไข่ดาวด้านบนค่ะ นมจืดค่ะ เนยละลายค่ะ แป้งอเนกประสงค์ เนยสำหรับทอดค่ะ พาสลีย์ เกลือ น้ำตาลค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกในการทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนในการทำเครปแฮมไข่ดาวนะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรกเราจะผสมแป้งเครปไว้ก่อนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ นำแป้งอเนกประสงค์ใส่อ่างผสมค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ตีลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วทีนี้เติม นมค่ะ ไปนิดนึงก่อน คนให้แป้ง เข้ากับนมก่อนนะคะ คนแรงๆหน่อย แป้งมันจะได้แตกตัวค่ะ งั้นขอเติมนมเพิ่มนิดนึง คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราจะใช้เตาอบนะคะ ขั้นตอนในการทำต่อไป แนนก็เลยวอร์มเตาอบไว้ที่อุณหภูมิ 200 องศานะคะ วอร์มไว้ก่อน พอเวลาเราจะใช้เนี่ยจะได้ไม่ต้องมารอให้เตาอบมันร้อนอีก เราก็เลยต้องอุ่นไว้ก่อนเลย โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เนยลงไป ค่อยๆใส่นะคะ คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแนนค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็ผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำมาแป้งเครปนำมาทอดกันค่ะ เอากระทะใส่ เอาเนยใส่กระทะค่ะ แล้วก็ทาให้ทั่ว นี่แนนวอร์มกระทะร้อนแล้วนะคะ ถ้าใช้เป็นทิชชู่ทาเท้าก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็ใส่แป้งลงไป ถ้าที่บ้านใครมีแบบ ที่ทำเครปใช่ป่ะคะ กลิ้งอย่างนั้นก็ได้นะคะ นี่แนนไม่มี กระทะเราไม่ต้องอุ่นให้ร้อนมากนะคะ ถ้าเราอุ่นร้อนมากเกินไปเนี่ยมันจะกลิ้งไม่ได้ นี่แบบนี้แผ่นหนาหน่อยก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ โอเค แล้วทีนี้เราก็ทอดแผ่นเครปให้สุกทั้งสองด้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพักใส่จานไว้ นะขอทอดเครปแป๊บนึง ทอดให้ออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยนะคะ เดี๋ยวแนนขอไปทอดให้สุกก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้แป้งเครปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนั้นก็จะนำแฮมมาวางค่ะ แฮมวางลงไปเลย ทับหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะเวลาเราเทไข่ลงไปใช่ป่ะ มันจะได้แบบไม่ไหลออกหมด แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางเลย เปิดไว้นิดนึง เปิดไว้ด้านนึงก็ได้ พยายามกระเถิบให้ไข่มาอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะเวลาอบออกมาเนี่ยมันจะได้สวยๆ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ปิดตัวแป้งเครปลงไปค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โรยเกลือนิดหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบกันนะคะ ประมาณ 10 ถึง 12 นาทีแค่ให้พอไข่สุกนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวเครปแฮมไข่ดาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้เลย อันนี้แนนเอาเข้าเตาอบประมาณ 10 นาทีนะคะ อันนี้อยู่ที่เตาอบของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าที่บ้านเนี่ยมันแบบ แรงมากน้อยแค่ไหน เอาแค่พอไข่ดาวสุกก็พอค่ะ ถ้าชอบแบบ ไม่สุกมากก็แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราก็มาจัดใส่จานนะคะ โรยด้วยชีสนิดนึงก็ได้ค่ะ อันนี้เป็น option เสริมใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ โรยด้วย parsley chop ค่ะ ให้ดูสวยงามพริกไทยนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมื้อเช้าน่าทานแบบนี้ เครปแฮมไข่ดาวค่ะ ถ้าใครอยากลองทำนะคะ สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ